สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนนันท์ แต้มสันเทีย รหัสนักศึกษา B6309145 วันนี้นะคะจะมานำเสนออาคารจัดเก็บสารเคมีค่ะ ซึ่งเคสที่ได้จะเป็นเคสที่ 13 โดยจะมีสารเคมีและของเสียอันตรายดังนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องจัดเก็บอะคริโลไนไตรค่ะ ซึ่งจะเก็บไว้ในห้องเย็นค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็น safety guard นะคะ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แอมโมเนียไนเตรต Contaminated Industry ไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องจัดเก็บวัสดุกัมมันตรังสีนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของอาคารจัดเก็บนะคะ จะเป็นโพรพิลีนออกไซด์ เมทิลีนคลอไรด์ ไฮโดรเจนไซยาไนด์ เปอร์คลอริกแอซิด ไดคลอโรมีเทน เอทิลีนไกลคอล ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูฉุกเฉินนะคะ ส่วนสองอันนี้จะเป็นถังใส่กากตะกอนที่ปนเปื้อนนะคะ ไว้รอฝังกลบค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นโรงจัดเก็บถังใส่ยาที่ปนเปื้อนนะคะ ค่ะ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ